ช็อกโกบี อยากรู้ว่าชินจังทำไมชอบกิน ก็เลยไปซื้อมา พอดีว่ากล่องนี้มัน แถม ตัวแก้วน้ำ หนึ่งใบ มี4แบบ แต่ว่าไม่ได้สุ่มนะ เขาจะมีติ๊กถูกบอกว่าเป็นลายไหนบ้าง แล้วก็มีสติกเกอร์ ข้างบนก็จะเป็น ชินจัง ข้างล่างเป็นบาร์โค้ด ขนม เดี๋ยวแกะ ดูแก้วก่อน ชินจัง ฮิมาวาริ แล้วก็ชีโร่ปะ แล้วก็มิซาเอะ เอ้าไม่มีคุณพ่ออ่ะอ๋อคุณพ่ออยู่นี่ คุณพ่ออยู่นี่ แก้วน้ำก็แบบขนาดแบบ หนึ่งฝ่ามือ ประมาณนี้ แล้วก็มีขนมช็อกโกบี แล้วก็ ช็อกโกบีมี2อัน มี2ถุง อีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็น สติกเกอร์ อันนี้คือสติกเกอร์ โอ้สติกเกอร์อันใหญ่อยู่ เนี่ยมีหลายลาย มีลายโคอาล่ามาร์ช แล้วก็มีน้องแกะ โอ้มีอูฐ ลายกาแฟ นี่ นี่มาวันนี้ใส่ชุดแบบว่า เจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย วันนี้เป็นชุดแบบอินเดีย ชื่ออะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วตัวเนี้ย แล้วก็นี่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ สติกเกอร์หนึ่งแพ็ค ก็คือมีหลายลาย แล้วก็แกะเป็นช่องๆ นี่ มาเรามาดูขนมช็อกโกบีกัน ต้องบอกเลยว่า ลุ้นกับขนม ลุ้นกับขนมว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะเป็น ดาวๆ เหมือนข้าวโพดอบกรอบบ้านเราไหมอะ ใช่ไหม เนี่ย อืม เหมือนข้าวโพดแห้งบ้านเราอะ แต่เคลือบช็อกโกแลต โอเค